ให้
ครับ
ก็เลย เนี่ยกรณีอย่างเนี้ยสมมติถ้าพี่ถ่ายทำไว้แล้วพี่มาตัดต่อ
ครับผม
ก็เลยยังคุยกับลูกเขาว่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าลูกเขามาหรือเขาสำเร็จแล้วเนี่ยให้เขามาตัดต่อให้ปรุงให้มันมีรสชาติมี
ครับผม
ผงชูรสมี
ครับ
น้ำปิน้ำปลามาแล้วแต่มันมันมันจะดีขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
ก็ก็ชื่นชมน้องนะชื่นชมน้องเพราะว่าน้องมีหลากหลาย
ครับ ครับแบบผมมีทั้งเรื่องส่วนตัว
เออหลากหลาย
คือตอนแรกๆผมไม่อยากทำให้เป็นธรรมะจ๋าเกินไป เพราะว่า
อืม
เราจะพยายามดึงคน อ่านอกคือว่าคนข้างนอกเข้ามาข้างในเราก็พยายามกลมกลืนไปกับเขาเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างเรื่อง
อืม
อ่าคู่ชีวิตบางทีก็ถ่ายกับแฟนเล่นๆไปมั่งอย่างมันมีไอ้คลิปถอนผมงอกอะนะคนติดคนดูเป็นหมื่นเลยนะให้ถอนผมงอกนี่แหละ
เออ เออ
<laughs> มันก็ทั้งไร้สาระปนๆกันแต่ว่ามันทุกวันนี้เนี่ยคนชอบดูบันเทิงครับคลิปตลกบางทีไปสร้างคอนเทนต์
เออ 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 เออ
ก็คนดูเยอะแต่เราก็ไปแนวนั้นโดยตรงมันก็ไม่ดีมันก็พยายามที่ว่าจะให้รู้ว่ามันเป็น YouTube ของมีชีวิตนะครับ
อืม พี่เอง พี่เองจะเป็นพี่เองจะเป็นงานเป็นการไม่มีเล่นเลย
ครับผม
ไปพี่ก็ตามตรงเนี้ยแต่ว่าแต่ก็ ก็ดูอย่าง TikTok เนี่ยบางทีมันเป็นหมื่นนะมันกดดูเขาดูพี่นะ
อ่า เป็นแสนเลยฮะของอาจารย์นี่คือเพราะชื่อชื่อชื่อช่องมันติดละ
เป็นหมื่น ก็แปลก
ติดตลาดละแล้วก็
เลย
อ่าเขาเรียกว่าแบรนด์เนมของท่านอาจารย์ติดละเพราะว่าอาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์ปิดทองหลังพระมาเยอะปิดทองหลังพระแต่เนี่ย อ่าคนก็ติดชื่อติดตามเพราะผมคุยกับหลายคนนะอย่างลุงฟักเนี่ยเป็นว่าเป็นพิธีกรอยู่ที่จังหวัดตราดเขาก็ฟังอาจารย์เนี่ยเออผมติดโอ้ท่านเก่งเขาก็บอก
เออ
เนี่ยผมก็เผอิญผมก็เอาเสียงท่านอาจารย์ที่พูดผมอ่ะ ตอนมหาอาทิตย์ตอนที่งานอ่าคุณพ่อกำธรเนี่ยมาลงใน
เออ เออเออ
คนดูพันสี่ร้อยกว่าคนคือ เราเอาเสียงอาจารย์ว่าอาจารย์พูดมันก็เล่าประวัติผมโดยโดยสังเขปอะฮะว่ามหาอาทิตย์ประเด็นธรรมเจ็ดประโยคลาสิกาอะไรมาเนี่ยปุ๊บ
อืม อืม
ผมก็มาเป็น นั่นเลยเป็นสิริมงคลของผมเลยแล้วก็
เออ
มันมันมันคือเป็นหลากหลายครับผมมันจะทำให้ช่องมีหลากหลายแล้วก็
อืมอืม
ที่สำคัญคือบันทึก การ ทำงานของผมแล้วก็เพื่อดูข้อบกพร่องอ่ะเป็นพิธีกรงานนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปผมก็บันทึก
ก็ถือว่าน้องก็ก้าวหน้าเยอะนะตั้งแต่เรารู้จักกันเนี่ยพี่ดูแล้วเอออาทิตย์ไปโอ้เดี๋ยวนี้ติดตลาดแล้ว
ครับผมก็
ทั้ง YouTube
ครับ
เออ
นั่นแหละฮะ
ติดตลาดแล้วก็ทั้งพิธีกรไปนั่นนี่นู่นต่างๆนะไปได้แล้วเดินสายได้แล้ว
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากได้ผมได้
สุดยอดน้องสุดยอดครับชื่นชม
มั่นใจขึ้นนะครับเหมือนกับว่าเรา อาจารย์บอกน้องอาทิตย์จุดติดแล้วนี่แบบมันภูมิใจนะ อาจารย์บอกน้องอาทิตย์จุดติดแล้วอ่ะ
โอ้ยมัน จุดติดแล้วจุดติดแล้วน้องโอ้สบายแล้วคราวนี้สบายแล้วคันนี้
ครับผม อ่าตอนนั้นก็เลย
เดี๋ยวถ้ามีเวลามีจังหวะอย่างนี้อาทิตย์เราลองหาตารางถ้าพี่ไปอยู่แถวแถวกรุงเทพนะ
ครับเนี่ย
ถ้าพี่ไปอยู่กรุงเทพ
สนทนาครับ
พี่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 จะไปบรร พี่พี่จะไปบรรยายให้สมมติถ้าถ้ามีเวลา
ครับผม
บรรยายให้โรงเรียนเขมาอะไรของน้องกันแหละ
ได้ครับถ้ามีเวลาครับผมมันเขาจะเขาจะเฉพาะวันพระเหรอครับวันพระ
เออ เออถ้ามีเวลาดูจังหวะ
วันพระวันพระก็จะเชิญคนมาครับ
เอออ๋อวันพระ
ทุกวันพระ
นิมนต์พระ
ใช่ครับแต่ฆราวาสก็มีครับฆราวาสก็มีแต่เขาจะทุกวันพระที่วัดธรรมะหน้าเสาธง
เออเออเออ เออ
ห้าสิบนาทีประมาณนั้นนะฮะ
อืม
มันก็
แบบเหมาะเลยละเหมาะเลยถ้า
ครับผม
ครับถ้าพี่ได้ออกเนี่ย พี่พี่เองก็จะมี
<laughs> ครับผม
พี่มีคอนเทนต์ของพี่อยู่กับเรื่องเด็กเนี่ยมี
อ่าฮะ สมัยก่อนตรงนี้จริงๆเวทีของโรงเรียนเขมาเนี่ยมหาสมปองก็เกิดที่นี่นะเขานิมนต์มาบ่อยสมัยก่อนนู้นเลยแล้วก็ท่านบอเพราะว่าเขาเป็นเน้นเกี่ยวกับอ่า
มี เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าเรื่องทางทางพระประเพณีไง <laughs> ที่มาที่ไปที่เนี่ยว่าว่า
อืม
แล้วก็
โอ้มีหน้าล่ะ
จริงจริงเขาเพราะว่า อ่าแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือผมใครมาผมก็ถือโอกาสเนี่ยบันทึก record พระองค์นั้นองค์นี้ครับผม
อ่าอ่าโอเคอาทิตย์พอดีมีน้องเขาจะมาดูมาดูโทรศัพท์เดี๋ยวพี่ดูแลน้องน้องเขาหน่อย
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับท่าน
ขอบคุณมากน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องสวัสดีนะ
ครับสวัสดีครับผมครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ